มือเงียออกหัวล้านน้อยอ่ะขอบคุณแฟนๆครับ
ยางตายออกเลย
กูจะเขายางตายฮะ
ค่ะน้องอาอายสักุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ลูกผู้ใดครับ
ลูกพนกจ๋าค่ะ
อีกผู้หนึงแม่
ผู้ใด
แม่สา
สาหยัง
สาราบี
สวัสดีครับ
มันคือขี้สูงกว่าเก่า
เออ
เพลงเจ้านี่เจ้าคือเริ่มร้องละหลานร้องแพ้
เจ้าคือผ้าร้านคอยปีนโคบอกผ้าของสิ
เกิดตายหลานคอยเศร้าห้า
หนูอายุมันคือแปลก
เออใจชุ่มๆลูกใจชุ่มๆเออเดี๋ยวพอกับลุงมันครับ
หายจากเขาลึก
อ่ะขอบคุณแฟนคลับลูก มือเงียออกหัวล้านน้อยอ่ะขอบคุณแฟนๆครับ
ๆยางตายออกเลย
กูจะเขายางตายฮะ
ค่ะน้องอาอายสักุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ลูกผู้ใดครับ
ลูกพนกจ๋าค่ะ
อีกผู้หนึงแม่
ผู้ใด
แม่สา
สาหยัง
สาราบีนี่
มึงน่ะสาหยังลูกวะ
สาใด
สาระแน่ล่ะมึง
ภาษาละเนี่ยเสด็จผัวน้ำเขาตีเนาะ
พ่อจ๋า
เอา
เพลงไม่ห่างมันเป็นของไผ
เขาลุงเอกลูก
เอา
ยานุเติมไหยานอีหลาเมีย
เอา
ก็เลยเห็นให้หลานเมื่อยตัวซ้ำ
เอาสวดๆจากบาทนะครับพี่น้องครับผม เอามาที่นี่